บทที่ ยี่สิบห้า อนาคตระดับ หก มานาบอดี้ของเขาถึงระดับ epic แล้ว มูนเรนรู้สึกตกใจอย่างสุดจะพรรณนาเมื่อเธอได้ยินคำอธิบายของพยัคฆ์ใต้ ก่อนหน้านี้ในความเห็นของเธอฉีเฟิงเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับสูงที่มีความแข็งแกร่งแม้ว่าเขาจะสามารถใช้มานาโดเมนในระดับ สาม ได้อย่างมากที่สุดเขาควรจะเหมาะกับบลูสไมนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของโซไฟในขณะที่เอสไอเฟงสมควรได้รับความเคารพจากโซไฟสำหรับการมีความแข็งแกร่งดังกล่าวแต่เขาก็ยังไม่ถึงระดับของการดำรงอยู่โซไฟจะกลัวท้ายที่สุดโซไฟเป็นหนึ่งในทีมนักผจญภัยชั้นนำไม่กี่ทีมใน God S Domain อย่างไรก็ตามหลังจากได้ยินคำอธิบายของเสือใต้ค่าของฉีเฟิงในสายตาของมูนเรนก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนการแนะนำของมิเนียเจอเอนเชียนเวิร์ผู้เล่นและอำนาจส่วนใหญ่ไม่ทราบว่านอกจากบรอนซ์เงินและทองแล้วยังมีตำแหน่งที่สูงกว่าที่เรียกว่ามหากาพย์สำหรับร่างกายมานาอย่างไรก็ตามการสร้างร่างกายมานาระดับมหากาพย์ที่ระดับสามนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยและแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับห้าที่มีโอกาสสร้างร่างกายมานาระดับมหากาพย์ก็ล้มเหลวในการทำเช่นนั้นจากการสืบสวนของมหาอำนาจต่างๆผู้เชี่ยวชาญทุกคนที่สามารถสร้างร่างกายมานาระดับมหากาพย์ได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับหกระดับพระเจ้าโดยไม่ล้มเหลว ด้วยเหตุนี้พลังและผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากจึงมายังโลกโบราณขนาดเล็กหลังจากเข้าสู่โดเมนของพระเจ้าคนเหล่านี้ทุกคนกำลังคิดที่จะสร้างร่างกายมานาระดับมหากาพย์และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าระดับหกในอนาคต อย่างไรก็ตามการสร้างร่างกายมานาระดับมหากาพย์นั้นพูดง่ายกว่าทำแม้แต่พยัคฆ์ใต้ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับห้าครึ่งขั้นก็ยังล้มเหลวในการสร้างร่างมานาระดับมหากาพย์และสามารถชำระได้เพียงร่างกายมานาทองคำเท่านั้น แต่ตอนนี้มันถูกเปิดเผยว่าฉีเฟิงครอบครองร่างกายมานาระดับมหากาพย์ ผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าในอนาคตใช่ไหมเมื่อมูนเรนมองไปที่เอสไอเฟงอย่างช้าๆที่เดินไปหาพวกเขาความเข้าใจและความอิจฉาก็เต็มตาของเธอ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญระดับหกระดับพระเจ้าจะถูกมองว่าเป็นพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของ God S Domain แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับหกส่วนใหญ่ดำเนินการอย่างลับๆภายใต้สถานการณ์ปกติแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับห้าก็ประสบปัญหาในการพบกับผู้เชี่ยวชาญระดับหกสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆการพบกับผู้เชี่ยวชาญระดับหกก็ไม่ต่างอะไรกับการถูกลอตอเตอรี ในขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญอิสระที่มีศักยภาพที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าระดับหกในอนาคตคือใครบางคนที่แม้แต่ซูเปอร์กิวก็พยายามที่จะผูกมิตรนับประสาโซไฟเท่านั้นดังนั้นพฤติกรรมก่อนหน้านี้ของเสือใต้จึงสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง ในขณะที่มูนเรนหมกมุ่นอยู่กับความคิดของเธอเอสไอเฟงก็มาถึงก่อนเซาเทิร์นไทเกอร์และมูนเรน เมื่อมองไปที่ฉีเฟิงเสือใต้ก็ยิ้มและถามว่าคุณเตรียมเคียงข้างพี่เสร็จแล้วเหรอบราเดอร์แบล็กเฟลมใช่ฉีเฟิงพยักหน้าจากนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูอึดอัดเล็กน้อยสิ่งที่ฉันขาดหายไปในตอนนี้คือข้อมูลของสมาชิกของคุณฉันรบกวนคุณให้แสดงข้อมูลของทุกคนได้ไหมสุจริตแม้แต่เอสไอเฟงก็ไม่มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการล้มไทเรียนท้ายที่สุดแล้วมาตรฐานของอาวุธอุปกรณ์และทักษะของเขานั้นต่ำต้อยที่สุดเขาเพียงแค่อาศัยอาณาเขตมานาเพื่อทำให้ไทเรียนอ่อนแอลงและลดระดับความยากในการจู่โจม ส่วนการจู่โจมจะสำเร็จหรือไม่นั้นก็ยังคงขึ้นอยู่กับมาตรฐานโดยรวมของทีม อย่างไรก็ตามข้อมูลผู้เล่นเป็นข้อมูลส่วนตัวหากมีคนเปิดเผยข้อมูลผู้เล่นอาจทำให้พวกเขาตกเป็นเป้าหมายของผู้ที่มีเจตนาร้ายดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นกิลด์หรือผู้เล่นอิสระไม่มีใครเต็มใจที่จะแบ่งปันข้อมูลผู้เล่นของพวกเขาเว้นแต่พวกเขาจะรู้ว่าอีกฝ่ายสามารถเชื่อถือได้ ในฐานะผู้บัญชาการสำหรับการโจมตีที่จะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติที่ฉีเฟิงจะขอข้อมูลผู้เล่นของสมาชิกในทีมอย่างไรก็ตามสำหรับทีมโซไฟนี่อาจเป็นคำสั่งที่สูงมากที่ต้องทำให้สำเร็จนี่เป็นสาเหตุที่ทีมของผู้เล่นไม่ตั้งใจส่งคำสั่งไปยังบุคคลภายนอก อย่างไรก็ตามทันทีที่ เอส ไอ เฟงพูดจบมูนเรนก็ยื่นรายการให้ เอส ไอ เฟงและกล่าวว่านี่เป็นรายการทั่วไปของอาวุธและอุปกรณ์ที่สมาชิกในทีมของเรามีฉันยังสามารถให้รายชื่อทักษะและคาถาของพวกเขาได้หากต้องการเมื่อได้รับรายการข้อมูล เอส ไอ เฟงอดไม่ได้ที่จะมองมูนเรนด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้แสดงความรังเกียจเล็กน้อยต่อเขาจู่ๆก็ทำตัวให้ความร่วมมือเช่นนี้อย่างไรก็ตามเขารีบผลักความคิดนี้ไปที่ด้านหลังศีรษะของเขาอย่างรวดเร็วและพยักหน้าอย่างสงบกล่าวว่าขอบคุณเท่านี้ก็พอ ขณะที่ฉีเฟิงอ่านข้อมูลผู้เล่นที่ให้มาทีละคน เสือใต้ถามด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจเล็กน้อย คุณคิดอย่างไรกับมาตรฐานทีมของเรา Brother Black Flame เสือใต้ค่อนข้างมั่นใจในทีมที่เขาเป็นผู้นำ แม้ว่าทีมของเขาอาจด้อยกว่าทีมแนวหน้าของซูเปอร์กิลด์หลายทีม แต่ก็เป็นระดับสูงสุดเมื่ออยู่ในทีมแนวหน้าของกิลด์ชั้นนำต่างๆ ไม่เลว ฉีเฟิงกล่าวพร้อมพยักหน้า ตามรายการนอกจากเสือใต้และฝนจันทร์ซึ่งติดอาวุธติดฟันด้วยอาวุธและอุปกรณ์ระดับมหากาพย์สมาชิกในทีมคนอื่นๆก็มีอาวุธและอุปกรณ์ระดับมหากาพย์ด้วยเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นไอเทมระดับ epic เหล่านี้ล้วนแต่สร้างขึ้นโดยผู้เล่นเอง พวกเขามีความเข้ากันได้กับผู้ใช้สูงกว่าอาวุธและอุปกรณ์ระดับมหากาพย์ที่ได้รับจากการฆ่ามอนสเตอร์ แม้ว่าจะมีผู้เล่นส่วนน้อยที่สวมใส่อุปกรณ์ระดับทองดำระดับ หนึ่งร้อย แต่อุปกรณ์ที่พวกเขาใช้นั้นเป็นชุดอุปกรณ์ชุดทองคำดำแปดชิ้นที่หายากอย่างไม่น่าเชื่อ ผลของชุดดังกล่าวดีกว่าอุปกรณ์ระดับมหากาพย์ที่จับคู่แบบสุ่มแปดชิ้นมาก ทีมของโซไฟได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับต้นๆของเมืองฮันเดอร์โฟลซิตี้ในปัจจุบันมีเพียงทีมของซูเปอร์กิลด์เท่านั้นที่สามารถเอาชนะได้ ฉันโล่งใจที่นายคิดอย่างนั้น เสือใต้พูดยิ้มยิ้มทุกคนในทีมมี magic scroll และ attribute potion ที่จัดสรรไว้ให้แล้ว ฉันจะปล่อยให้คุณเป็นผู้บังคับบัญชาทีมตอนนี้ Brother Black Flame ต่อจากนั้นหลังจากได้รับสิทธิ์ในการบังคับบัญชาทีมของโซไฟฉีเฟิงก็เริ่มเชิญสมาชิกของโซไฟเข้าร่วมทีมของเขา ในขณะเดียวกันเมื่อหอวูหลิงหลิงและคนอื่นๆเห็นฉากนี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจและตื่นเต้น อะไร อาจารย์ฉีจะเป็นผู้บังคับบัญชาสมาชิกของโซไฟจริงหรือ อาจารย์เอสไอน่าทึ่งมาก เขาใช้เวทมนต์อะไร ฉันสงสัยว่าแม้แต่คณบดีของสถาบันการศึกษาของเราจะได้รับการรักษาดังกล่าวคือนี่คือเรื่องจริงเหรอ ไม่เพียงแต่เราจะได้ไปจู่โจมบอสด้วยสมาชิกของโซไฟแต่ผู้สอนของเราจะเป็นผู้บังคับบัญชาทีมด้วยหรือไม่ ผู้คนจากคลาสอื่นจะต้องคิดว่าฉันบ้าแน่ๆถ้าฉันบอกเรื่องนี้กับพวกเขา ในขั้นต้นทุกคนต่างตกตะลึงอย่างมากกับความแข็งแกร่งที่ฉีเฟิงแสดงออกมา นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนที่ยังคงกังวลเกี่ยวกับความสามารถของฉีเฟิงในฐานะผู้สอน ท้ายที่สุดเอสไอเฟิงเป็นผู้นำกิลด์ที่ถูกไล่ออกจากชาโดเขาไม่มีพื้นฐานหรือทรัพยากรในโดเมนของพระเจ้าเลย แม้ว่าจะเป็นความจริงที่เขาสามารถสอนเทคนิคการต่อสู้มากมายให้พวกเขาได้ แต่โดเมนของพระเจ้าเป็นโลกที่หมุนรอบทรัพยากร การมีทรัพยากรที่ดีกว่าเท่านั้นจึงจะมีเวลาที่ดีขึ้นในการพัฒนาโดเมนของพระเจ้า สิ่งนี้ได้กลายเป็นความรู้ทั่วไปในดินแดนแห่งพระเจ้ามานานแล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉีเฟิงได้แสดงให้เห็นว่าไม่เพียงแต่เขาสามารถสอนเทคนิคการต่อสู้ให้พวกเขาได้เท่านั้น แต่เขายังแสดงให้เห็นว่าเขามีความแข็งแกร่งที่จะดึงดูดความสนใจจากพลังหลักเช่นทีมนักผจญภัยโซไฟด้วยความแข็งแกร่งดังกล่าวไม่มีทางที่เขาจะไม่ได้รับทรัพยากรมากมาย ในขณะเดียวกันหลังจากที่ เอส ไอ เฟงดูแลสมาชิกของโซไฟเขาก็แยก เอ็ม ที เอส ของทีมออกเป็น เก้า ฝ่ายโดยแต่ละฝ่ายมี เอ็ม ที เอส สอง ตัวและตัวรักษา สี่ ตัวเมื่อการจู่โจมเริ่มขึ้นฝ่ายรถถังทั้ง เก้า จะผลัดกันแทงไข่บอสสำหรับคนอื่นๆฉีเฟิงแค่บอกให้พวกเขาโจมตีด้วยทุกสิ่งที่พวกเขามี ทุกอย่างจะเรียบร้อยจริงๆเหรอกัปตันมูนเรนอดไม่ได้ที่จะถามเซาเทิร์นไทเกอร์หลังจากได้ยินกลยุทธ์ของ เอส ไอ เฟง แม้ว่าเธอจะเชื่อคำตัดสินของเซาเทิร์นไทเกอร์และเข้าใจว่า เอส ไอ เฟงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แม้แต่ซูเปอร์กิลด์ก็ยังพยายามผูกมิตรการเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจและผู้บัญชาการที่มีความสามารถเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผู้บังคับบัญชาที่มีระดับตำนานหรือสูงกว่าจะมีระดับสติปัญญาในระดับหนึ่ง หากผู้บังคับบัญชาของทีมไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมระหว่างการจู่โจมของบอสก็อาจนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายอย่างรุนแรงและอาจถึงขั้นล้างทีมได้ เมื่อเทียบกับเหลี่ยมหลอดเช่นไถเรียนพวกเขาต้องการ เอ็ม ที ระดับ สาม อย่างน้อย สี่ ตัวผลัดกันแบ่งความเสียหายภายใต้สถานการณ์ปกติ หากพวกเขาส่ง เอ็ม ที ระดับ สาม เพียง สอง คันเพื่อแทงไข่การโจมตีของไทเรียนแม้ว่า เอ็ม ที เอส เหล่านี้จะไม่ถูกบอสยิงเพียงครั้งเดียวฮิลเลอร์ไรก็ไม่สามารถรักษาตามการรักษาของพวกเขาได้ อย่างไรก็ตามช่องว่างในคุณสมบัติพื้นฐานนั้นใหญ่เกินไป มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่พบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะโจมตีไทเรียนก่อนหน้านี้ อาจจะเมื่อเสือใต้เห็นว่าฉีเฟิงจัดทีมอย่างไร เขาก็ไม่ได้ที่จะมั่นใจในการตัดสินใจของเขาเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นความจริงที่โดเมนมานามีผลอ่อนลงต่อมอนสเตอร์ แต่โดเมนมานาที่ใช้โดยผู้เล่นระดับ สาม น่าจะมีผลเพียงเล็กน้อยต่ออาณาจักรหลอดอย่างไทเรียน แม้ว่าหลังจากได้รับผลกระทบจากโดเมนมานาของฉีเฟิงแล้วไทเรียนก็ยังแข็งแกร่งเกินไปสำหรับ เอ็ม ที ระดับ สาม เพียง สอง ตัวที่จะแทงไข่มัน อาจจะมูนเรนพูดไม่ออกเมื่อเธอได้ยินน้ำเสียงที่ไม่แน่นอนของพยัคฆ์ใต้ คราวนี้พวกเขาเดือดร้อนจริงๆ ตอนนี้พวกเขาได้แต่หวังว่าการเป็นหุ้นส่วนครั้งนี้จะเพียงพอที่จะทำให้เอสไอเฟงประทับใจโซไฟด้วยวิธีนี้พวกเขาจะมีเวลาอธิบายตนเองกับกัปตันคนอื่นๆได้ง่ายขึ้น ในขณะที่เซาเทิร์นไทเกอร์และมูนเรนกำลังคุยกันถึงโอกาสในการประสบความสำเร็จเอสไอเฟงกล่าวผ่านการแชทของทีมว่าเอาละเริ่มกันเลย ปาร์ตี้แรกก้าวไปข้างหน้า เมื่อได้ยินคำสั่งของฉีเฟิงปาร์ตี้แรกที่ประกอบด้วยอัศวินผู้พิทักษ์ระดับหนึ่งร้อยสองคนอัศวินผู้พิทักษ์ระดับสามและหมอรักษาอีกสี่คนก็พุ่งเข้าใส่พลาซ่าทันที จากนั้นทันทีที่อัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองก้าวเข้ามาในพลาซ่าดวงตาของไทเรียนก็เปิดขึ้นทันที ทันทีหลังจากนั้นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็รู้สึกหายใจไม่ออกแม้แต่พยัคฆ์ใต้ซึ่งอยู่ห่างออกไปสองร้อยหลาก็ไม่มีข้อยกเว้นเขารู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเทถังน้ำเย็นจัดใส่เขา ไม่ดีหนีไปเร็ว เสือใต้ตะโกน อย่างไรก็ตามเมื่อพยัคฆ์ใต้พูดจบไทเรียนได้เคลื่อนย้ายและปรากฏตัวต่อหน้าอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสอง เมื่อทุกคนจับตามองรูปร่างที่เย้ายวนของไทเรียนและดวงตาที่มีเสน่ห์พวกเขาก็พบว่าตัวเองถูกสะกดจิตไปชั่วขณะ อย่างไรก็ตามความรู้สึกที่ชวนให้หลงใหลนี้คงอยู่เพียงชั่วครู่ขณะที่ทุกคนสนใจหอกสีม่วงที่ไทเรียนดึงออกมาจากอากาศอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นทุกคนรู้สึกราวกับว่ามีภูเขาที่มองไม่เห็นเพิ่งตกลงมาบนพวกเขา ร่างกายของพวกมันก็หนักอึ้งอย่างอธิบายไม่ถูก ตายซะผู้บุกรุก หลังจากพูดประโยคง่ายๆหนึ่งประโยคไทเรียนก็ยกหอกของเธอขึ้นไปในอากาศและเรียกแสงสีม่วงที่ปกคลุมทั่วทั้งพลาซ่าในทันที บทที่ ยี่สิบหก เทพเจ้าดาบ ตอนนี้เราลำบากมาก เสือใต้ถอนหายใจในใจเมื่อมองดูแสงสีม่วงที่แผ่ออกมาจากไทเรียน ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าไทเรียนเป็นเพียงเหรียญหลอดที่มี bloodline พิเศษซึ่งจะอธิบาย เอช พี ที่สูงอย่างน่าขันของเธอในขณะเดียวกันตราบใดที่พวกเขามีโดเมนมานาของฉีเฟิงความยากในการจู่โจมไทเรียนก็ไม่ต่างจากความยากของ mythic boss ทั่วไป อย่างไรก็ตามหลังจากที่เห็นไทเรียนลงมือเสือใต้ก็ตระหนักได้ทันทีว่าเขาประเมินอาณาจักรหลอดต่ำเกินไปแทนที่จะเป็น mythic boss ธรรมดาความแข็งแกร่งของไทเรียนนั้นเทียบเท่ากับ superior mythic monster แม้แต่ในทวีปหลักมอนสเตอร์ในตำนานชั้นสูงยังเป็นคู่ต่อสู้ที่ท้าทายอย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นเพราะ เอ็ม ที เอส ระดับ สี่ ธรรมดาไม่สามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของ superior mythic ในระดับเดียวกันได้ เอ็ม ที ระดับ สี่ จะต้องมี Fragmented Legendary Shield อย่างน้อยที่สุดเพื่อเอาชีวิตรอดจาก superior mythic ตอนนี้ทีมของพวกเขาประกอบด้วยผู้เล่นระดับ สาม ทั้งหมดแม้ว่าพวกเขาจะมีโดเมนมานาสนับสนุนพวกเขา แต่ไทเรียนที่ท้าทายก็ยังคงเป็นการฆ่าตัวตาย อันที่จริงพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะหนีจากไทเรียนได้นับประสาฆ่าเธอเสียด้วยซ้ำนี่เป็นเพราะว่ามอนสเตอร์ทุกตัวที่ไปถึงระดับ superior mythic หรือมีความแข็งแกร่งที่เทียบเท่ากับ superior mythic จะมีโดเมนมานาในขณะเดียวกันเมื่อเผชิญกับโดเมนมานาผู้เล่นทุกคนที่ต่ำกว่าระดับ สาม ล้วนแต่เป็นเพียงมด ผู้เล่นไม่สามารถทนได้มากไปกว่าการโจมตีภายในโดเมนมานาของสัตว์ประหลาดในตำนาน ในเวลานี้เสือใต้ไม่ใช่คนเดียวที่ตระหนักถึงสถานการณ์ที่สิ้นหวังมูลเรนและผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆจากโซไฟก็ตกอยู่ในความสิ้นหวังเช่นกัน นั่นเป็นเพราะพวกเขาเข้าใจว่าตราบใดที่อาณาเขตมานาของไทเรียนห่อหุ้มพวกเขาไว้ผลลัพธ์เดียวเท่านั้นที่จะรอพวกเขาอยู่ ความตาย ทั้งที่รู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่มีใครต้านทานได้ พวกเขาทำได้เพียงเฝ้าดูโดเมนมานาของไทเรียนเท่านั้นที่เข้าใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามเมื่อแสงสีม่วงกำลังจะโอบล้อมอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองซึ่งยืนอยู่แถวหน้าของทีมทันใดนั้นเสียงตะโกนดังก้องเข้ามาในหูของทุกคน หยุดหลังจากนั้นทันทีหมอกสีเทาก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากร่างกายของเอสไอเฟงและชนกับแสงสีม่วงที่ขยายตัวจากนั้นราวกับกระทบกับกำแพงที่ขยับไม่ได้แสงสีม่วงก็หยุดนิ่ง มันหยุดแล้วเมื่อเสือใต้เห็นการปะทะกันระหว่างสีม่วงและสีแดงต่อหน้าเขาเขาอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเอสไอเฟงด้วยความประหลาดใจและสับสน โดเมนมานาทั้งหมดไม่เท่ากันในโดเมนของพระเจ้าแต่ความแข็งแกร่งของโดเมนมานานั้นแตกต่างกันไปตามระดับการควบคุมที่ผู้ใช้มีเหนือมานาในขณะเดียวกันโดเมนมานาของมอนสเตอร์ในตำนานที่เหนือกว่านั้นเหนือกว่าแม้กระทั่งโดเมนมานาที่ร่ายโดยผู้เล่นระดับสี่จริงๆนี่เป็นเพราะคุณภาพของมอนสเตอร์ในตำนานที่เหนือกว่ามานาที่ถืออยู่ในร่างกายของพวกเขานั้นเหนือกว่าผู้เล่นระดับสี่มาก ในขณะเดียวกันความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แยกผู้เล่นระดับสี่ออกจากผู้เล่นระดับสามคือคุณภาพของมานาที่พวกเขาครอบครองเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่ผู้เล่นระดับสามจะแซงผู้เล่นระดับสี่ในเรื่องนี้ดังนั้นตามหลักเหตุผลแล้วโดเมนมานาของผู้เล่นระดับสามควรด้อยกว่าโดเมนมานาของตำนานเหนือกว่าแม้ว่าโดเมนมานาของผู้เล่นดังกล่าวจะเป็นโดเมนที่สมบูรณ์ก็ตาม ทว่าตอนนี้มานาโดเมนเอสไอเฟงสามารถต่อสู้กับมานาโดเมนของไทเรียนได้จนหยุดนิ่งสถานการณ์นี้ได้ทำลายความรู้ของอาณาจักรมานาของพยัคฆ์ใต้อย่างสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามในเวลานี้เสือใต้ไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกประหลาดใจและสับสนในตอนนี้ฉีเฟิงซึ่งกำลังปะทะกับไทเรียนโดยใช้โดเมนมานาของเขาเองก็ประหลาดใจเช่นกันแม้ว่าเหตุผลที่ฉีเฟิงต้องประหลาดใจนั้นแตกต่างจากของพยัคฆ์ใต้เล็กน้อย มานาทรงพลังอะไรอย่างนี้ฉันไม่คิดว่ามานาของเธอจะถูกชำระล้างอย่างสมบูรณ์แล้วนี่คือความแข็งแกร่งของสายพันธุ์โบราณในยุคดึกดำบรรพ์หรือไม่ เอส ไอ เฟงอุทานในใจในขณะที่เขามองไปที่ไทเรียนขอบคุณพระเจ้าที่ร่างกายมานาของฉันถึงระดับตำนานแล้วไม่เช่นนั้นมันจะเป็นหายนะ ในดินแดนแห่งพระเจ้ามานาของสัตว์ประหลาดในตำนานระดับสี่โดยเฉลี่ยจะอยู่ในสถานะเหมือนหมอกเท่านั้นแม้แต่ในหมู่มอนสเตอร์ระดับเทพในตำนานมีเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นที่จะเริ่มควบแน่นมานาส่วนหนึ่งของพวกมันให้กลายเป็นของเหลว แม้ว่าไทเรียนจะไม่ได้อยู่ที่ระดับ Superior Mythic แต่เธอก็มีมานาของเหลวอยู่แล้วนอกเหนือจากมังกรและเผ่าพันธุ์อื่นๆฉีเฟิงไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นที่สามารถทำได้เช่นนี้ ที่แบล็กเฟลมความแข็งแกร่งของบอสตัวนี้เกินความคาดหมายในตอนแรกของเรามากเราควรถอยและหารือเกี่ยวกับมาตรการรับมือในตอนนี้หรือไม่เซาเทิร์นไทเกอร์ถามเอสไอเฟงผ่านการแชทของทีม เมื่อได้ยินคำถามของเสือใต้สมาชิกคนอื่นๆของโซไฟก็อดไม่ได้ที่จะพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่งพวกเขาถึงกับสงสัยว่าพยัคฆ์ใต้ที่อยู่ตรงหน้าเป็นกัปตันที่พวกเขารู้จักหรือไม่ พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเช่นนี้แล้วแต่พยัคฆ์ใต้ยังคงถามความเห็นของฉีเฟิงว่าพวกเขาควรล่าถอยหรือไม่ในบรรดาสมาชิกโซไฟมีเพียงมูนเรนเท่านั้นที่ไม่แปลกใจกับการกระทำของเซาเทิร์นไทเกอร์แม้ว่าเธอยังคงอดไม่ได้ที่จะกังวลในขณะที่เธอรอคำตอบของเอสไอเฟง ไม่นั่นไม่จำเป็นฉีเฟิงกล่าวขณะที่เขาเหลือบมองไปที่พยัคฆ์ใต้จากนั้นเขาก็หันกลับมามองไทเรียนและพูดอย่างใจเย็นว่าทุกคนทำตามแผนไม่จำเป็นเสือใต้สับสนเมื่อเขามองดูพฤติกรรมที่สงบของฉีเฟิง ในสถานการณ์ปัจจุบันแม้แต่คนธรรมดาก็ยังเข้าใจว่าการจู่โจมนั้นสิ้นหวังแม้ว่าโดเมนมานาของไทเรียนจะถูกควบคุมอยู่ในขณะนี้แต่ก็สามารถพูดได้เช่นเดียวกันสำหรับโดเมนมานาของฉีเฟิงในขณะเดียวกันหากปราศจากโดเมนมานาที่กดขี่ไทเรียนก็คงเป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมของพวกเขาจะโจมตีไทเรียนพวกเขาไม่มี ดี พี เอส ที่จะพาเธอลงการจู่โจมต่อไปจะนำไปสู่การทำลายล้างของทีมเท่านั้น ฉีเฟิงเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สามารถร่ายโดเมนมานาที่สมบูรณ์ในระดับสามดังนั้นจึงไม่มีทางที่เขาจะไม่เข้าใจสิ่งนี้ดังนั้นเซาเทิร์นไทเกอร์ไม่เข้าใจว่าทำไมเอสไทเฟงยืนยันว่าพวกเขายังคงโจมตีต่อไป อย่างไรก็ตามก่อนที่พยัคฆ์ใต้จะเข้าใจการตัดสินใจของฉีเฟิงเขาเห็นว่าฉีเฟิงก้าวไปข้างหน้าและปรากฏตัวขึ้นทันทีภายในระยะหนึ่งร้อยหลาของไทเรียน จากนั้นฉีเฟิงก็แกะดาบยาวของเขาออกและรวบรวมมานารอบดาบของเขา หยุดพักฉีเฟิงตะโกนในขณะที่เขาเหวี่ยงดาบไปที่พื้นที่ข้างหน้าเขา ทันใดนั้นหมอกสีเทาที่ปกป้องทุกคนจากโดเมนมานาของไทเรียนกลายเป็นใบมีดคมที่ฟันไปที่แสงสีม่วง บูมพร้อมกับเสียงระเบิดแสงสีม่วงก็หายไปและหมอกสีเทาก็ปกคลุมไทเรียนและส่วนที่เหลือของพลาซ่าทันทีต่อจากนั้นออร่าที่น่าสะพรึงกลัวไทเรียนแผ่กระจายออกมาอ่อนแอลงอย่างมาก พร้อมกันกับการพัฒนาที่คาดไม่ถึงนี้ทั้งพลาซ่าก็เงียบไปราวกับเวลาได้หยุดลง โดเมนมานาของไทเรียนหายไปแล้วอาจารย์ชีทำอะไรในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของฉีเฟิงหรือผู้เชี่ยวชาญของโซไฟทุกคนต่างอ้าปากค้างด้วยความตกใจเมื่อมองไปที่หมอกสีเทาที่ครอบงำพลาซ่าโดยเฉพาะพวกเขาตกใจกับการหายตัวไปอย่างกระทันหันของโดเมนมานาของทีเรียน ทุกคนในปัจจุบันเคยดูวิดีโอของผู้เชี่ยวชาญด้านเอเพกที่มีการปะทะกันของโดเมนมานามาก่อนอย่างไรก็ตามในวิดีโอเหล่านี้แม้ว่าโดเมนมานาที่แข็งแกร่งกว่าจะปะทะกับโดเมนมานาที่อ่อนแอกว่าโดเมนมานาที่อ่อนแอกว่าก็จะมีเพียงรัศมีที่บังคับลดลงเท่านั้นพวกเขาไม่เคยเห็นโดเมนมานาครอบงำโดเมนมานาอื่นอย่างสมบูรณ์ ทว่าในสถานการณ์ที่โดเมนมานาของเขามีความแข็งแกร่งเท่ากับโดเมนมานาของไทเรียนฉีเฟิงสามารถทำลายโดเมนมานาของทีเรียนได้สถานการณ์นี้ได้ทำลายความเข้าใจของโดเมนมานาของทุกคนอย่างสิ้นเชิง โดเมนแปลงร่างเขารู้การเปลี่ยนแปลงโดเมนจริงๆเสือใต้ตกใจมากเมื่อมองดูหมอกสีเทาที่ปกคลุมลานกว้างจากนั้นเขาหันไปมองเอสไทเฟงท่าทางที่เคร่งขรึมและสับสนปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาในขณะที่เขาพึมพำเขาเป็นใคร ทำไมซอสก็อตถึงเป็นเหมือนเขาที่นี่ การเปลี่ยนแปลงโดเมน เทพดาบ มูนเรนเริ่มสับสนเมื่อได้ยินคำรามของเสือใต้ หมายความว่ายังไงกัปตัน ในการตอบคำถามของมูนเรนพยัคฆ์ใต้มองดูเธออย่างเคร่งขรึมและกล่าวว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่เจ้ารู้เรื่องนี้ในตอนนี้ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือเขาเป็นเทพเจ้าแห่งดาบ นอกจากนี้ฉันต้องการให้คุณออกจากระบบเดี๋ยวนี้ และติดต่อหัวหน้ากัปตันบอกว่าเราพบดาบเทพนิรนามที่ไม่เกี่ยวข้องกับพลังใดๆ การแปลงโดเมน นี่เป็นคำที่ไม่คุ้นเคยสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่ใน God S Domain แม้แต่ในหมู่ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงสุดมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโดเมน และเสือใต้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ พูดง่ายๆก็คือการแปลงโดเมนเป็นเทคนิคที่มีแต่ผู้เชี่ยวชาญที่เชี่ยวชาญเหนือมานาเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ ในดินแดนแห่งพระเจ้ามีเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับหกระดับพระเจ้าเท่านั้นที่สามารถสัมผัสถึงขีดสุดของมานาได้ พูดให้ถูกคือเฉพาะผู้เล่นที่เชี่ยวชาญขั้นสูงสุดเหนือมานาเท่านั้นที่จะไปถึงระดับหก เขาเป็นเทพดาบ เป็นไปได้ยังไง มูนเรนพยายามลบล้างคำพูดของเซาเทิร์นไทเกอร์ตามสัญชาตญาณท้ายที่สุดไม่ควรมีเหตุผลใดที่ผู้เชี่ยวชาญระดับหกระดับพระเจ้าจะมายังโลกโบราณขนาดเล็ก อย่างไรก็ตามเมื่อดูการแสดงออกที่จริงจังบนใบหน้าของเสือใต้ มูนเรนเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดควรเป็นความจริง ดังนั้นเธอจึงรีบพูดโดยไม่ขอคำอธิบายเพิ่มเติมว่า ฉันเข้าใจ หลังจากพูดอย่างนั้นมูนเรนก็ออกจากเกมโดยทันทีโดยไม่สนใจว่าเธอจะต้องได้รับโทษที่รุนแรงจากการทำเช่นนั้น บทที่ ยี่สิบเจ็ด ดินแดนแห่งทวยเทพ ทำไมรองกัปตันถึงออกจากระบบ เกิดอะไรขึ้นกับรองกัปตันโซไฟ โซไฟวางแผนที่จะยอมแพ้หรือไม่ ทันทีที่มูนเรนออกจากระบบทุกคนในทีมได้รับการแจ้งเตือนว่าเธอออกจากเกมแล้ว อย่างไรก็ตามนอกจากเสือใต้แล้วคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะสับสนกับสถานการณ์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ ดับเบิลยู หลิงลิงและนักเรียนคนอื่นๆ ความสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญในการโจมตีบอส แม้ว่า ดับเบิลยู หลิงลิงและคนอื่นๆจะไม่รู้ว่ามูนเรนมีอิทธิพลแบบใดในทีมของโซไฟในฐานะรองหัวหน้าทีมของโซไฟการหายตัวไปอย่างกระทันหันของเธอจะไม่เป็นประโยชน์ต่อทีมในทางใดทางหนึ่ง ท้ายที่สุดมูนเรนได้เลือกที่จะออกจากการจู่โจมแม้จะต้องเสียค่าปรับสำหรับการบังคับให้ออกจากเกม ข้อเท็จจริงนี้เพียงอย่างเดียวก็มากเกินพอที่จะส่งผลต่อสภาพจิตใจของทีม หากทีมของโซไฟถอนตัวจากฝนทันทีความตายจะเป็นผลลัพธ์เดียวที่รอพวกเขาอยู่ ท้ายที่สุดทีมของโซไฟเป็นกำลังต่อสู้หลักในการโจมตีครั้งนี้ ในขณะที่กลุ่มนักเรียนของพวกเขามาที่นี่เพื่อทำหน้าที่เป็นมาสคอตเท่านั้น อย่างไรก็ตามก่อนที่สถานการณ์จะคลี่คลายเสือใต้ก็หันไปหาฉีเฟิงและกล่าวขอโทษ ฉันขอโทษ Brother แบล็คเฟลมมีบางอย่างเร่งด่วนเกิดขึ้นสำหรับมูนเรนดังนั้นเธอจึงต้องออกจากระบบทันทีเพื่อจัดการกับมัน อย่างไรก็ตามการหายตัวไปของเธอจะไม่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของโซไฟนอกจากนี้เพื่อแสดงคำขอโทษของเราเราจะช่วยคุณจัดการบอสในทุกกรณีโซไฟจะไม่รับของที่ปล้นมาเช่นกัน ช่วยเรากำจัดบอสด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือไม่ จะไม่ขโมยของเลยเหรอ ดับเบิลยู หลิงลิงและนักเรียนคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของเซาเทิร์นไทเกอร์พวกเขายังรู้สึกว่าเสือใต้กำลังล้อเล่นกับพวกเขา แม้ว่ามูนเรนที่หายไปจะส่งผลต่อการแสดงของทีมเล็กน้อย แต่เซาเทิร์นไทเกอร์หัวหน้าทีมโดยพฤตินัยของทีมโซไฟก็ยังคงอยู่ตราบใดที่พยัคฆ์ใต้ยังคงเต็มใจที่จะให้ฉีเฟิงเป็นผู้บังคับบัญชาทีม สมาชิกของโซไฟจะไม่กล้าคัดค้านความเป็นผู้นำของฉีเฟิง พวกเขาเป็นสมาชิกของทีมนักผจญภัยชั้นนำ แม้ว่าพวกเขาจะไม่พอใจกับความเป็นผู้นำของฉีเฟิง เกียรติและจรรยาบรรณในวิชาชีพของพวกเขาก็ป้องกันไม่ให้พวกเขาประพฤติตัวมากเกินไป อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปหากเซาเทิร์นไทเกอร์มอบสิ่งของทั้งหมดของบอสให้กับเอสไอเฟงไม่มีความเป็นมืออาชีพใดที่จะยอมให้พวกเขาทำงานฟรีในขณะที่รับความเสี่ยงมหาศาล นับตั้งแต่ God S Domain กลายเป็นโลกที่สองสำหรับมนุษย์ผู้เล่นที่เชี่ยวชาญหลายคนได้เดิมพันชีวิตของพวกเขาใน God S Domain ดังนั้นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญธรรมดาก็ไม่เคยทำงานฟรี นับประสาสมาชิกกองกำลังหลักของโซไฟซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในหมู่ผู้เชี่ยวชาญ ดูเหมือนว่าเสือใต้ตัวนี้จะไม่ง่ายอย่างที่คิด ฉันไม่คิดว่าเขาจะสังเกตเห็นเอสไอเฟงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับการกระทำของเซาเทิร์นไทเกอร์อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้แสดงไว้บนใบหน้าในขณะที่พูดว่าโอเคฉันไม่มีปัญหากับเรื่องนั้น การแปลงโดเมนเป็นเทคนิคที่สามารถทำได้โดยการผลักดันวิธีการใช้งานพื้นฐานของมานาให้ถึงขีดสุดเท่านั้น ในขณะเดียวกันเทคนิคนี้มีนามแฝงในหมู่ผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรม ดินแดนเทพนามแฝงใช้เพื่ออ้างถึงผู้ที่มาถึงขอบเขตของผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าในแง่ของการควบคุมมานา มีเพียงคนที่รู้ชื่อและความหมายของชื่อนี้เท่านั้นที่มีจำนวนน้อยอย่างเหลือเชื่อ โดยทั่วไปแล้วเฉพาะผู้ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าเท่านั้นที่จะทราบเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ในขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากพฤติกรรมของพยัคฆ์ใต้ เห็นได้ชัดว่าเขารู้บางอย่างเกี่ยวกับอาณาจักรแห่งทวยเทพ กัปตันนี่มันไม่มากเกินไปเหรอ แม้ว่าเราจะประสบความสำเร็จในการจู่โจมครั้งนี้ เราก็ยังคงต้องสูญเสีย สมาชิกของโซไฟหลายคนอดไม่ได้ที่จะแสดงความกังวลเมื่อได้ยินการตัดสินใจของเซาเทิร์นไทเกอร์ แม้ว่าโซไฟจะเป็นทีมนักผจญภัยชั้นนำแต่การรักษาที่สมาชิกของโซไฟได้รับนั้นด้อยกว่าผู้เล่นกิลด์มากไม่เพียงแต่สมาชิกของโซไฟไม่ได้รับเงินเดือนพื้นฐานแต่การแจกจ่ายไอเทมที่พวกเขาได้รับจากการจู่โจมบอสนั้นทำผ่านการประมูลภายใน ดังนั้นหากสมาชิกของโซไฟต้องการหารายได้พวกเขาจะต้องตั้งความหวังในการจู่โจมบอสรับคอมมิชชั่นส่วนตัวหรือทำคอมมิชชั่นที่ได้รับมอบหมายจากทีมนักผจญภัยให้สำเร็จอาจกล่าวได้ว่ากว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้อาศัยการตัดสินใจของตนเองทีมนักผจญภัยอยู่ที่นั่นเพียงเพื่อเปิดโอกาสให้พวกเขาทำเงิน ในขณะเดียวกันเหตุผลที่พวกเขาทุกคนต้องจ่ายราคามหาศาลเพื่อเข้าสู่โลกโบราณจิ๋วก็เพื่อที่พวกเขาจะได้ทำให้มันใหญ่ขึ้นที่นี่ อย่างไรก็ตามหากพวกเขาไม่ได้รับเงินสำหรับความช่วยเหลือในการจู่โจมไถเรียนก็จะทำให้พวกเขาพลาดโอกาสมากมายในโลกโบราณขนาดเล็กในภายหลัง หลังจากดูท่าทางกังวลใจของเพื่อนร่วมทีมแล้วเซาเทิร์นไทเกอร์ก็อธิบายอย่างใจเย็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ทีมนักผจญภัยจะชดเชยความสูญเสียทั้งหมดของคุณแม้ว่าทีมนักผจญภัยจะไม่ชดใช้ให้คุณแต่ฉันจะชดเชยให้คุณเองอย่างเต็มที่เสียสติไปแล้วเหรอกัปตันอือเพลิงทมิฬนั่นใครเปลวไฟสีดำนั้นอาจเป็นทายาทของบรรษัทข้ามชาติได้หรือไม่สมาชิกของโซไฟวางใจในคำพูดของเซาเทิร์นไทเกอร์เนื่องจากพยัคฆ์ใต้ได้กล่าวไว้แล้วว่าเขาจะชดเชยความสูญเสียของพวกเขาทุกคนจึงไม่มีอะไรจะพูด ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของฉีเฟิงท้ายที่สุดแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของซูเปอร์กิลด์จะมาที่เซาเทิร์นไทเกอร์เพื่อว่าจ้างงานแต่เซาเทิร์นไทเกอร์ก็ไม่ได้ให้การรักษาเช่นนี้กับพวกเขา เอาละทุกคนฟังคำสั่งของพี่เพลิงทมิฬทิ้งการสนทนาไว้ทีหลังเซาเทิร์นไทเกอร์ตะโกนเมื่อเขาเห็นเพื่อนร่วมทีมกระซิบอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อเห็นว่าพยัคฆ์ใต้ทำตัวจริงจังสมาชิกโซไฟคนอื่นๆก็หยุดการสนทนาทันทีและล้อมไทเรียนตามแผนที่วางไว้ ในขณะเดียวกันหลังจากที่ไทเรียนพยายามและล้มเหลวในการควบคุมมานารอบตัวเธอหลายครั้งสีหน้าของความสับสนก็ปรากฏขึ้นเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้คาดหวังว่าจะสูญเสียการควบคุมมานาที่อยู่รอบตัวเธอถึงกระนั้นไทเรียนก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นานเกินไปในขณะที่เธอพุ่งเข้าหาเอสไทเฟงบุคคลที่ยืนอยู่ใกล้เธอที่สุด เมื่อเห็นสิ่งนี้เอสไทเฟงก็สั่งทันทีว่าการโจมตีของเธอกำลังมาคุณสองคนเป็นอัศวินเปิดใช้งาน Divine Protection ของคุณและโจมตีไปด้วยกันใช้ Justice Roar กับบอสในขณะที่คุณอยู่ด้วยไม่มีปัญหาอัศวินผู้พิทักษ์สองคนที่ยืนอยู่ด้านหลังฉีเฟิงตอบโต้และก้าวไปข้างหน้าพร้อมกันจากนั้นพวกเขาก็ทำตามคำสั่งของฉีเฟิงและเปิดใช้งานทักษะการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาเมื่อเข้าสู่ท่าป้องกันทักษะนี้ไม่เพียงแต่ลดความเสียหายที่ได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังลดแรงกระแทกลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันทักษะนี้มีระยะเวลา สามสิบ วินาทีและ cooldown ห้า นาที ต่อจากนั้นเมื่อไทเรียนอยู่ในระยะ สามสิบ หลาจากเอสไอเฟงหนึ่งใน Guardian Knight เริ่มฉายแสงที่แพรวๆในขณะที่เขาปล่อยเสียงคำรามที่น่าสยดสยองเสียงของเขาก้องอยู่ในใจของไทเรียนอย่างต่อเนื่องและทำให้เธอเจ็บปวดอย่างรุนแรงตอนนี้ไทเรียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเปลี่ยนความสนใจไปที่ Guardian Knight แค่ทำอย่างนั้นความเจ็บปวดก็บรรเทาลง ในเวลาต่อมาไทเรียนได้เปลี่ยนทิศทางของเธอและพุ่งเข้าหาอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองแทนหอกของเธอก็พร้อมที่จะโจมตี ในขณะเดียวกันแม้จะไม่มีมานาที่อยู่รอบๆที่ขยายความแข็งแกร่งของไทเรียนออร่าของไทเรียนก็น่ากลัวมากจนอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองได้ยกโล่ของพวกเขาให้สูงกว่าปกติเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว บูมพร้อมกับเสียงระเบิดอันดังคลื่นกระแทกอันน่าสะพรึงกลัวแผ่กระจายไปทั่วสนามรบแม้แต่คนที่ยืนห่างออกไปกว่าหนึ่งร้อยหลาก็ยังรู้สึกตัวสั่นสำหรับอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองที่ได้รับการโจมตีของไทเรียนร่วมกันพวกเขาสะดุดถอยหลังไปสามก้าวก่อนที่พวกเขาจะรักษาเสถียรภาพของร่างกาย เอช พี ของพวกเขาลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พวกมันปิดกั้นทุกคนเบิกตากว้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นว่าอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนของโซไฟตกตะลึงเป็นพิเศษ ในฐานะผู้เล่นรุ่นเก่าใน God S Domain พวกเขาเคยท้าทายบอสที่ทรงพลังมากมายมาก่อน ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถบอกได้ว่าไทเรียนแข็งแกร่งเพียงใดเมื่อพวกเขารู้สึกถึงออร่าของเธอเหรียญหลอดไม่ใช่ผู้เล่นระดับสามที่สามารถแข่งขันได้อย่างแน่นอน แม้ว่าไทเรียนจะไม่สามารถใช้มานาโดเมนของเธอได้ในตอนนี้แต่เธอก็ยังแข็งแกร่งกว่า Mythic บอสทั่วไป อย่างไรก็ตามอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองได้หยุดการโจมตีของเธอแล้ว มันทำได้ ความเสียหายนี้อยู่ในความอดทนของผู้รักษาของเรา เร็ว รักษาสองคนนั้นสำรอง บอสกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีอีกครั้ง เมื่อสมาชิกของโซไฟเห็นว่าแขนของเพื่อนร่วมทีมทั้งสองตัวสั่นเล็กน้อยหลังจากได้รับการโจมตีจากไทเรียนพวกเขาก็รู้สึกปลาบปลื้มในทันที ในความเป็นจริงพวกเขารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเมื่อเห็นเอสไทเฟงทำลายมานาโดเมนของไทเรียน ในขณะเดียวกันจากทุกคนที่มีอยู่มีเพียงเอสไทเฟงเท่านั้นที่ตอบสนองต่อผลลัพธ์นี้อย่างใจเย็น สิ่งที่ทำให้เหรียญหลอดทรงพลังไม่ใช่คุณสมบัติพื้นฐานที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย ในทางกลับกันมันคือความสามารถของพวกเขาในการจัดการมานาที่อยู่รอบๆเพื่อยกระดับพลังทำลายล้างของการโจมตีของพวกเขา ตอนนี้ไทเรียนได้สูญเสียความสามารถนั้นไปแล้ว แม้ว่าเธอจะเป็นกลุ่มชนเผ่าโบราณ แต่เธอก็แข็งแกร่งกว่า Mythic บอสทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นท้ายที่สุดไทเรียนไม่มีมาตรฐานการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดา ไม่เหมือนกับ Fallen Angel ที่แท้จริง หาก เอ็ม ที ระดับ สาม ถูกสวมใส่อย่างเต็มรูปแบบในอุปกรณ์ระดับ Epic ที่สร้างขึ้นเองการโจมตีของไทเรียนจะไม่เป็นปัญหาเลยไม่ต้องพูดถึง เอ็ม ที เอส ของโซไฟเป็นผู้เชี่ยวชาญแนวหน้าที่มีมาตรฐานการต่อสู้สูง บางคนเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Refinement Realm ดังนั้นการพึ่งพาเทคนิคในการลดความเสียหายส่วนหนึ่งของ Mythic บอสจึงเป็นการเล่นของเด็ก ทุกคนเริ่มโจมตีบอสด้วยทุกสิ่งที่คุณมี ฉีเฟิงตะโกนเมื่อเขาเห็นว่าอัศวินผู้พิทักษ์ทั้งสองได้รักษาความปลอดภัยให้กับไทเรียนอย่างทั่วถึง ฝ่ายที่สองเตรียมพร้อมที่จะก้าวเข้ามาทันทีที่การปกป้องจากสวรรค์สิ้นสุดลง ทุกคนในทีมเริ่มกระสับกระส่ายจากการดูมานานแล้ว ดังนั้นเมื่อได้ยินคำสั่งของเอสไทเฟงพวกเขาก็เริ่มโจมตีไทเรียนทันทีด้วยการโจมตีทุกประเภท เวทระดับสามระเบิดเพลิง สกิลระดับสามฟันต้านเวท สกิลระดับสาม Storm Arrow ทักษะและคาถาระดับสามถล่มไทเรียนทีละคนแม้ว่าไทเรียนจะหลบเลี่ยงและสกัดกั้นการโจมตีบางส่วน แต่เธอก็ยังโจมตีร่างกายของเธอมากกว่าร้อยครั้ง ในขณะเดียวกันเมื่อไม่มีมานาโดเมนของเธอเพื่อทำให้การโจมตีอ่อนแอลง ความเสียหายนับแสนเริ่มปรากฏขึ้นเหนือหัวของเธอทีละคน เอช พี ของบอสกำลังลดลง เร็ว ทุกคนเพิ่มการโจมตีของคุณ มีคนตะโกนเมื่อสังเกตเห็น เอช พี ของไทเรียนค่อยๆลดลงเมื่อเผชิญกับการโจมตีของผู้เล่นเกือบสองร้อยคนแม้แต่การฟื้นฟูการต่อสู้ของไทเรียนก็ไม่สามารถบรรเทาความเสียหายที่เธอได้รับได้ มีโอกาส ในอัตรานี้เราจะสามารถล้มบอสได้อย่างแน่นอน ทุกคนตื่นเต้นมากขึ้นเมื่อเห็น เอช พี ของไทเรียนลดลงอย่างต่อเนื่อง การหมุนเวียนของเก้าฝ่ายรถถังบวกกับ Southern Tiger ที่สามารถแทงไขการโจมตีของไทเรียนได้ด้วยตัวเองสร้างวงจรการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจาก เอ็ม ที ทุกตัวมีเวลาหยุดทำงานเพียงพอที่จะรอให้ทักษะการป้องกันของพวกเขาหลุดออกจาก cooldown ในขณะเดียวกันด้วยวงจรการป้องกันที่สมบูรณ์แบบนี้ ทุกคนในทีมจึงสามารถมุ่งความสนใจไปที่การโจมตีเพียงอย่างเดียว ตราบใดที่ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น อีกไม่นานไทเรียนจะล้มลง ในตอนแรกทุกคนแค่คิดว่าพวกเขามีโอกาสจัดการไทเรียนได้อย่างไรก็ตามหลังจากการจู่โจมดำเนินไประยะหนึ่ง ทุกคนเข้าใจดีว่าพวกเขามีโอกาสสูงที่จะสังหารไทเรียน เรียม Lord of the Wither Ruin ในขณะเดียวกันหากสิ่งนี้เกิดขึ้นพวกเขาจะกลายเป็นทีมแรกที่ประสบความสำเร็จในการจู่โจมบอสของดันเจี้ยนภูมิภาคโหมดนรกในโลกโบราณขนาดเล็ก ควรจะรู้ว่านี่คือการสังหารครั้งแรกของดันเจี้ยนภูมิภาคโหมดนรก ความสำเร็จนี้จะได้รับการบันทึกชื่อของพวกเขาไว้ที่โทเทมอนอกคุกใต้ดิน ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปทุกคนในทีมก็ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากการต่อสู้ต่อเนื่องกันนานกว่า สี่ ชั่วโมง ทุกคนก็ถูกปลดสภาพลงสู่สภาพที่เสื่อมโทรม ในหมู่นักเรียนของฉีเฟิงผิวของหอวูหลิงหลิงดูซีดเซียวเล็กน้อย ทว่าถึงแม้จะเป็นกรณีนี้แต่ก็ไม่มีวี่แววของความเฉยเลยแม้แต่น้อยในการเคลื่อนไหวของเธอ ในทางตรงกันข้ามการเคลื่อนไหวของเธอก็ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นเมื่อเธอลดความซับซ้อนอย่างต่อเนื่องและขอจัดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นออกไป พลังของทักษะของเธอก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ น่าสนใจ ฉีเฟิงยังสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในทักษะของหอวูหลิงหลิงและเขาอดไม่ได้ที่จะแปลกใจ เธออยู่ห่างจากขอบเขตความจริงเพียงครึ่งก้าว อย่างไรก็ตามเอสไทเฟงไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาของ ดับเบิลยู หลิงหลิงมากนักเขากลับมาสนใจไทเรียนอย่างรวดเร็ว ในที่สุดหลังจากการต่อสู้ต่อเนื่องเกือบ ห้า ชั่วโมง ในที่สุดไทเรียนก็ทรุดตัวลงภายใต้การโจมตีของทุกคน เอช พี ของเธอลดลงเหลือศูนย์